เวลาที่พระเจ้าเปิดโอกาสให้กับเรานั่นแปลว่าพระองค์นั้นกำลังสร้างเรา อย่าได้คิดว่าโหไม่น่าทำไม่น่าในนี้ไม่น่านู่นไม่เลยพระองค์มีแผนการในนั้นตลอด นะคะ ก็ มันก็จะเป็นอย่างนี้และในที่สุดดิฉันก็เป็นคนเดียวที่ทำ นะคะ ดิฉันจำได้ว่าน้องสาวดิฉันก็เหมือนกัน น้องสาวดิฉันเนี่ยเขาอยู่โรงงานยาสูบและมันก็มีนายเก่าแล้วก็นายใหม่นะคะ เมื่อนายที่สนิทกับเขาเนี่ยออกไปจากตำแหน่งก็เขาก็มีนายใหม่ และนายใหม่ก็จะขอให้คนเนี่ยอยู่ โอ ที แต่ไม่มีใครยอมอยู่ เขาเสนอตัวว่าเขาช่วยได้ ตั้งแต่วันนั้นมา โอกาสงามก็เกิดขึ้นเขาก็ได้สองขั้นจากนายที่ไม่ชอบเขาก็ชอบเขา และชอบเขาจะทำไงคะนายทั่วไปในโลก ก็ให้เงินเดือนดีใช่ไหมก็ขึ้นเลื่อนขั้นให้ตลอดใช่ไหม และมันก็มีโอกาสวันเดียวในชีวิตของเราที่เชื่อฟังมันจะมีการเปลี่ยนแปลงมีวันเดียวที่มุมมองของเรามันเปลี่ยนไปเรา จะเกิดใหม่เลยทันที เราจะเข้าไปอยู่ในถนนสายใหม่เลย นะคะเราไม่รู้หรอก พระเจ้ารู้ถึงแผนการทั้งหมดและพระองค์ต้องการให้เราเชื่อฟังเดินไปด้วยความเชื่อฟังนะคะอย่าเกี่ยงอย่ารู้สึกเวลาที่จะทำอะไรแล้วรู้สึกว่าไม่เต็มใจพระองค์บอกว่าให้เต็มใจ และมันจะดีเองนะคะต่อให้คนนั้นเนี่ยเป็นนายที่ใจร้ายก็เต็มใจประเดี๋ยวมันจะดีเองนะคะพระเจ้าของเราเป็นพระเจ้าที่มองเห็นเราตลอดเวลาว่าเรากำลังทำอะไรอยู่บำเหน็จมาจากพระองค์ทั้งสิ้น จากมนุษย์เหรอมันได้แค่วันสองวันแต่ถ้ามาจากพระเจ้าตลอดนิรันดร์กาล สิ่งที่เราทำวันนี้มันมีผลนะคะกับอนาคตของเราถ้าเราเป็นเพราะว่าดิฉันเป็นคนที่เชื่อฟังนะคะแล้วก็ดิฉันจริงๆถ้าเทียบแล้วดิฉันเนี่ยจบวิทยาศาสตร์แล้วดิฉันก็ทำงานข้าราชการค่อนข้างจะสูงนะคะแต่ว่าดิฉันทำหมดอะ จะให้เช็ดจะทำอะไรดิฉันก็ทำนะคะ แล้ว มันก็ปรากฏว่ามันก็มีโอกาสงามอาจารย์ก็ไว้วางใจและก็เลยเรียกขึ้นมาและแต่งตั้งเป็นศิษยาบาลปีที่สอง ของการเชื่อ เพราะไม่มีใครดูแลผู้เชื่อใหม่ก็เลยเป็นศิษยาภิบาลสำหรับดูแลผู้เชื่อใหม่ เมื่อสองปีผ่านไป เขาไม่ให้เด็กเป็นหรอกแต่มันไม่มีใครดีกว่านั้นอ่ะ ไม่มีใครดูแลผู้เชื่อใหม่ นะคะและทุกคนเองที่มาก่อนหน้าดิฉันก็ยังไม่ได้รับแต่งตั้งเลยแต่ดิฉันได้รับการแต่งตั้งและจากที่ดิฉันเชื่อฟังพระเจ้าและได้เป็นอย่างนั้นสิทธิอำนาจเมื่อมีมีการแต่งตั้งเนี่ยมันเกิดนะคะและนั่นล่ะพี่น้องหรือญาติพี่น้องหรือเพื่อนก็มาเชื่อ เมื่อเราเชื่อฟังพระเจ้า มันจะมีการเจิมที่จะไปดึงจากคนอื่นนะคะ